ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญปืนไฟเนื้อทองแดงของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ สำหรับเหรียญปืนไฟรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสามศูนย์ครับ เป็นเหรียญยอดนิยมของวัดบางพระอีกรุ่นหนึ่งครับ ครับ เหรียญปืนไฟของวัดบางพระเนี่ย เท่าที่พบเจอก็มีมีด้วยกันหลายเนื้อครับอย่างเช่นเนื้อทองคำ เนื้อเงินเนื้อนวะ เนื้อทองแดงครับ ส่วนเนื้อทองคำเนี่ยค่อนข้างหายากและก็มีราคาสูงครับ เหรียญตัวเนื้อทองคำเนี่ยเท่าที่วงการเราสืบทราบมาได้เนี่ยก็จะมีจำนวนการสร้างอยู่ที่ประมาณ ไม่น่าเกินห้าเหรียญครับ ส่วนเนื้อเงินเนี่ยจำนวนการสร้างเนี่ย น่าจะตกอยู่ประมาณสี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ ส่วนเหรียญตัวเนื้อนวะเนี่ยไม่มีข้อมูลครับ ก็เนื้อทองแดงเนี่ยไม่ทราบจำนวนครับ ส่วนตัวเหรียญของเนื้อนวะเนี่ย แทบไม่มีออกมาหมุนเวียนตามสนามพระต่างๆเลยนะครับ ถ้าใครมีเหรียญตัว ปืนไฟของเนื้อนวะเนี่ยเอามาให้ชมและศึกษากันบ้างนะครับ ครับ สำหรับ เหรียญปืนไฟรุ่นนี้พุทธคุณเนี่ยก็จะดีในด้านคงกระพันแคล้วคลาดและก็มีเมตตาครับ สำหรับเหรียญปืนไฟเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดงเนี่ย พุทธคุณเนี่ยเท่ากันหมดครับ แตกต่างแตกต่างกันอยู่ที่ค่านิยมเท่านั้นครับ ส่วนเนื้อ ส่วนเหรียญปืนไฟเนื้อทองแดงเนี่ยก็ยังมีหมุนเวียนตามสนามพระต่างๆยังพอให้ลูกศิษย์ของหลวงเปิ่นเนี่ย ได้เช่าหาเก็บ ติดตัวได้ครับ ครับผมวันนี้ผมก็มาแนะนำและก็ร่วมเผยแพร่วัตถุมงคล เหรียญปืนไฟของหลวงเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมที่จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสามศูนย์ ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังครับ ส่วนเหรียญปืนไฟของวัดบางพระรุ่นนี้ ก็จะมีปัญหาณจุดนี้ครับคือคือการดูขอบของเหรียญ อ่ามันมันจะมีปัญหาปัญหาตามนี้นะครับที่ผม ฟังเขาเล่ามานะครับเนื่องจากว่า ขอบเหรียญเนี่ย ถ้าปั๊มก่อนเนี่ยขอบเหรียญเนี่ยมันมันก็จะชัดครับ แล้วก็ถ้าไปกลางๆเนี่ยขอบเหรียญมันก็จะเริ่มสึกไป ส่วนปั๊มในท้ายเนี่ยขอบเหรียญเนี่ยมันค่อนข้างหายไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ การเล่นหาก็เลย หาจุดจบ ข้อยุติยากนิดนึงครับ แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นตามหลักของการปั๊มการเสียดสี ทั่วไปตามหลักของสากลเนี่ยถ้าปั๊มก่อนเนี่ยขอบมันก็จะติดชัดอย่างเช่นเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนี่ยมันจะมันจะติดชัดครับแต่ถ้าไปกลางๆเนี่ย ร่องฟันเนี่ยมันก็จะสึกหายไปเยอะครับส่วนท้ายๆเนี่ย ก็ยิ่งหายเยอะเข้าไปใหญ่เลย การเล่นหาเลยมันไม่เสถียรครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเหรียญปืนไขว้เนื้อทองแดงที่มี การจานด้วยมือ อของวัดบางพระเนี่ยเอามาให้ชมศึกษาครับ ตัวนี้ก็จะมีการจานด้วย ด้วยมือมา สองสองสองส่วนครับคือมียันตรงนี้และก็ยันตรงนี้ครับ มีร่องรอยการจานด้วยครับ ตรงนี้และก็ตรงนี้ครับ ก็ต้องบอกกันตรงนี้ก่อนนะครับว่าไอ้เรื่องขอบตัดเนี่ย ช่างคนที่ทำเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้เลยครับว่าขอบตัด ที่มาจากโรงงานเนี่ยเป็นแบบไหน ทางวัดก็ยังไม่รู้เลยครับว่ารอยตัด ที่ส่งมาจากโรงงานเนี่ยเป็นแบบไหน ที่มาแยกกันก็คือกลุ่มของเซียนพระ แต่หยิบส่วนไหนมาก่อนเท่านั้นแหละครับหยิบส่วนบนเขาเขาก็จะบอกว่าส่วนบนแท้ ถ้าหยิบมาส่วนกลางเขาก็บอกว่าส่วนกลางแท้ ถ้าหยิบมาส่วนท้ายเขาเขาก็บอกว่าแท้ประมาณนี้ครับ ต้องดูรักษารอยตัดไปครับ ถ้าชิ้นไหนมีรอยตัดหรือบาร์โค้ดเหมือนกันเนี่ยขอบตัดเนี่ย ก็แท้เหมือนกันหมดครับ ไม่ไม่ว่า ตัดครั้งแรกครั้งกลางครั้งท้ายเนี่ยแท้เหมือนกันหมดครับ ต้องศึกษากันไปเรื่อยครับ อย่ายึดติดว่าแบบไหนแบบแบบเดียวแท้หมดครับ ไม่งั้นจบยากจบยากครับ ครับ สำหรับเหรียญปืนไขว้ เนื้อทองแดงเหรียญเนี้ยครับมีร่องรอยการจานด้วยมือมาครับ ครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ครับไม่แน่ใจว่าเห็นไหมครับเอาเราแค่พอประมาณนะครับ ผมก็ พยายามอยากจะให้เห็นครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ครับพยายามจะให้มองเห็นครับ พลิกกันหลายมุมหลายแบบครับ มีการจานด้วยมือมาจากวัดบางพระครับ ครับ ครับ เวลาเราเล่นเหรียญปืนไขว้นะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องมาดูณจุดนี้ก่อนก่อนก่อนนะครับครับครับ ตรงซอกแขนเนี่ยก็จะมีเนื้อแตกอ่าเส้นแตกมาไปคล้ายๆตัว Y หรือตัว V ครับตรงนี้ครับแล้วก็จะมีเส้นเฉียงๆลงมาตรงๆครับ เอาจุดง่ายๆก่อนนะครับ มันมีมันมีหลายจุดมากครับสำหรับการดูเหรียญรุ่นนี้ครับ ครับ ตรงหัวเข่าตัวนี้ก็จะมีเม็ด คล้ายๆเม็ดไข่ปลาอยู่อย่างนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะมีเส้นแตกตรงบริเวณหูตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีเส้นแตกตรงตรงซุ้มนี่ครับ แตกตรงตรงซุ้มนี้แล้วเฉียงขึ้นไปครับ เนี่ยครับครับ ครับ เส้นมันจะแตกเฉียงขึ้นไปตรงนี้ครับ ผมก็จะพยายามหามุมให้ได้ครับประมาณนี้ครับ เส้นมันจะแตกเฉียงขึ้นไป ครับก็จะมีรอยรอยจัน ด้วยมือมาจากวัดบางพระครับ สำหรับเหรียญตัวตัดของวัดบางพระเนี่ยตรงบริเวณนี้ก็จะมีร่องรอยการขยื่นนะครับ หรือขยักครับ ครับ ครับ ขอบตัดครับ ส่วนเหรียญเนี้ย ขอบตัดของตัวเหรียญตัวนี้ค่อนข้างสึกครับ น่าจะอยู่ประมาณเกือบท้ายๆครับ แต่ก็จะมีร่องฟัน ตัดเหมือนกับเหรียญคมๆกลางๆประมาณกลางได้ครับเดี๋ยวผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูครับ ค่อนข้างสึกครับ แต่มีร่อง ฟันฟันตัดเหมือนกันอยู่ครับผมมาร์กจุดขาวๆไว้ให้อยู่เดี๋ยวผมเอามาให้ดูครับ สำคัญทุกจุดครับ ทั้งหน้าเหรียญหลังเหรียญ ร่องฟันตัดเนี่ยสำคัญหมดครับ มีประโยชน์ทั้งนั้นครับ ครับครับนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเหรียญนึงครับ อันนี้ เป็นเหรียญแบบตัดมาแบบประมาณกลางๆครับ ร่องฟันตัดนี่ก็อยู่ระดับปานกลางครับ ครับดูเหรียญประมาณขอบเหรียญนี้นี้ก่อนนะครับ จุดตรงนี้ตรงนี้ขาวๆเนี่ยผมมาร์กจุดไว้ครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเทียบกับอีกเหรียญที่มีรอยจาน เอามาให้ชมครับ เหรียญนี้ประมาณกลางๆครับ ครับเหรียญนี้อยู่ประมาณกลางๆครับ ลองตัดนะครับ ครับ เหรียญตัวตัดประมาณกลางๆเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนเหรียญ ท้ายๆเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับ ผมทำร่องตัดไว้ให้ชมศึกษาครับ เหรียญตัว ตัวตัดประมาณกลางๆนะครับ จะอยู่ด้านบน ส่วนเหรียญตัวตัดท้ายๆ ขอบตัดจะอยู่ด้านล่างนะครับ ผมมาร์กจุดไว้ให้เลย ขาวๆเนี่ยตรงนี้ก็ขาวนะครับ ก็จะมีเส้นแตก วิ่งตรงๆมาเหมือนเส้นบาร์โค้ดเหมือนเหมือนกันเลยครับ มันตัดมาจากตัวบล็อกเดียวกันครับ แต่ว่ามันแยกแยกอยู่ว่าตัดก่อนตัดหลังเท่านั้นครับ ครับภาพขยายครับ นี่ครับร่องตัดมันจะเหมือนเหมือนเหมือนกันเลยครับ ความคมความชัดจะต่างกันนิดหน่อยครับ ตัวกลางและตัวท้ายครับ ตอนบนเป็นร่องตัดประมาณกลางๆครับ ส่วนด้านล่างนี่จะเป็นท้ายๆครับ ครับเทียบไปเลยครับ ไม่มีตีแท้เก๊นะครับ เอาแค่ศึกษาและพูดคุยกันครับสำหรับคนที่ชอบเหรียญนะครับ การดูการศึกษาเนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ ก็เลยอาจจะจบยากนิดนึง เหรียญปืนไขว้ เนื้อทองแดงครับ ที่จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสามศูนย์ครับ เหรียญดีประสบการณ์สูงครับ หลวงพ่อหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยกำลังนั่งทับปืนอยู่ครับ ถือว่าเป็นมหาอุดหยุดหยุดลูกปืนครับ จาน มีรอยจานครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเหรียญปืนไขว้เนื้อทองแดงของหลวงเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมที่จะสร้างเมื่อปีพศสองห้าสามศูนย์เอามาให้ชมและศึกษา กันหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านคงชอบนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ